สวัสดีค่ะ Topsibian เวลาเงยหน้ามองท้องฟ้า เคยสงสัยกันไหมว่าบนนั้นมีอะไรนอกจากดวงอาทิตย์ พระจันทร์ หรือดวงดาวอีกบ้าง แม้มนุษย์เราจะศึกษาเกี่ยวกับอวกาศมานาน แต่ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของมัน จึงเต็มไปด้วยสิ่งลึกลับ และปริศนามากมายไม่จบสิ้นสักที ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตามไปสำรวจกับเราเลย สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในอวกาศ คุณคงเคยได้ยินชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันมาบ้าง แล้วรู้ไหมว่าในอวกาศก็มี แถมยังลึกลับซับซ้อนเหมือนกันซะด้วยสิ พื้นที่แห่งนี้อยู่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ซึ่งเหล่าบรรดานักบินอวกาศอยากจะเลี่ยงเส้นทางนี้ถ้าไม่จำเป็น เพราะจะเกิดปรากฏการณ์แสงแฟลชขนาดใหญ่ที่เรียกว่า South Atlantic Anomaly หรือเรียกย่อๆว่า เอส เอ เอ โดยเกิดขึ้นมาแบบไม่มีเสียงใดๆ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้คน แต่ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เกิดอาการรวนอย่างหนัก ถึงขั้นพังจนต้องซ่อมกันยกใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ว่ายานอวกาศ สถานีอวกาศ หรือดาวเทียมก็ตาม ถ้าย่างกรายเข้ามาในบริเวณนี้ ก็มีสิทธิ์จะกลับบ้านแบบมึนๆได้เหมือนกัน ส่วนสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ เชื่อว่าอาจมาจากรังสีที่มีความเข้มข้นสูงก็ได้ ถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายต่อโลกและสุขภาพของมนุษย์ก็ตาม แต่เล่นทำระบบคอมพิวเตอร์พังอย่างนี้ ใครเซฟงานไม่ทัน ก็ต้องรับการทำใหม่ทั้งหมดนะคะ คลื่นวิทยุพลังงานสูง หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง จริงๆ แล้วเจ้าคลื่นนี้เคยส่งสัญญาณถึงการมีตัวตนมาแล้วหลายครั้ง แต่เมื่อเดือนสิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด กลับตรวจจับการกระพริบได้ถึง เก้าสิบสาม ครั้ง ภายในวันเดียว และยังเกิดต่อเนื่องในจักรวาลทุกวัน ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดกันว่าอาจมาจากกาแล็กซี่ขนาดเล็กที่อยู่ห่างออกไปถึง สามพัน ล้านปีแสง มีพลังงานสูงมาก ถึงขนาดพวกเราที่อยู่ไกลยังตรวจจับการระเบิดได้เลย ส่วนคลื่นที่ว่านี้มันคืออะไรนั้นก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ได้แต่สันนิษฐานกันไปว่าอาจเกิดจากการชนกันของหลุมดำ หรือการชนกันของวัตถุที่มีความหนาแน่นสูงในอวกาศจนระเบิดตุ้ม หรือไม่ก็เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็ได้ หลังจากวิเคราะห์ลักษณะการระเบิดของมันแล้ว มีแนวโน้มว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ มากกว่าจะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเอง ถึงปริศนาจะคลายไปแล้วข้อหนึ่ง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ สุดท้ายก็ต้องค้นหาคำตอบกันต่อไป นิวเคลียร์พาสต้า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่านอกโลกมีพาสต้าด้วยหรอ แล้วมันอร่อยเหมือนที่ร้านที่เราเคยกินกันหรือเปล่า รับประกันว่างานนี้ไม่มีใครกล้ารีวิวแน่ เพราะเจ้านี่คือวัตถุมวลหนาแน่นที่หลงเหลือจากการตายของดาวฤกษ์ไซบิ๊ก แต่ใหญ่ไม่พอที่จะเป็นหลุมดำ ถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลค่อยๆบีบอัด โปรตอนและอิเล็กตรอนเข้าด้วยกัน จนกระทั่งเหลือแต่แกนกลาง ขนาดแน่นปัก และกลายเป็นดาวนิวตรอน นี่แหละค่ะ แต่สาเหตุที่ไม่เรียกชื่อดังกล่าวก็เพราะว่าโครงสร้างของมันแตกต่างกัน โดยเกิดจากนิวเคลียสของอะตอมที่ถูกดึงให้เข้าใกล้จุดศูนย์กลาง ถูกบีบอาจจะมีรูปร่างบิดเบี้ยว คล้ายพาสต้าแบบต่างๆ สปาเกตตี หรืออาจจะมีลักษณะแบน คล้ายกับแผ่นลาซานญ่าก็ได้ นอกจากนี้เจ้านิวเคลียร์พาสต้านี้มีความแกร่งมาก ว่ากันว่าหากจะต้องทำลายมันแล้วก็จะต้องใช้แรงมากกว่าที่จะใช้ทำลายเหล็กทั่วไป มากถึง หนึ่งหมื่น ล้านเท่า ว่าแต่ที่เรียกพาสต้าแบบนี้สงสัยคนตั้งชื่อคงจะหิวอยู่แน่ๆเลย กาแล็กซี่ผี ดี จี เอส เอ ที หนึ่ง ฟังดูอาจจะเริ่มขนหัวลุกกันใช่ไหมคะ ขอบอกก่อนว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และไม่ได้มีวิญญาณโผล่มาทักทายด้วย เพียงแค่การมีอยู่ของมันลึกลับซับซ้อนกว่าที่คิดเท่านั้น กาแล็กซี่ผีแห่งนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า จัดว่ามีขนาดใหญ่ไม่ต่างจากเพื่อนๆของมันเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมที่นี่ถึงดูเลือนรางมาก หน้าตาแทบจะไม่เปลี่ยน และอยู่โดดเดี่ยวไม่เฟี้ยวกับใครด้วย ปริศนาชิ้นใหญ่ขนาดนี้เล่นเอานักดาราศาสตร์ถึงกับปวดตับ ได้แต่สันนิษฐานว่าที่มันดูเลือนราง อาจเป็นเพราะมีองค์ประกอบทางเคมีอย่างเหล็กที่เกิดจากหลังซูเปอร์โนวาน้อยมาก ซึ่งดูแล้วแทบจะก่อตัวเป็นกาแล็กซี่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่มันกลับมารวมกันเป็นกระจุกได้อย่างน่าพิศวง และยังมีแสงสว่างระยิบระยับของดาวเหมือนกับคนอื่นด้วย แม้จะเบาบางไปหน่อยก็ตาม ไม่แน่ว่าในนั้นอาจจะมีพลังงานลึกลับบางอย่างคอยช่วยอยู่ก็ได้ ใครจะรู้ เอส เอ็น สองศูนย์หนึ่งหก ไอ อี ที ซูเปอร์โนวาคือการระเบิดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก เกิดจากการบึมของดาวมวลมาก เมื่อสิ้นสุดอายุขัยตามธรรมชาติ ก่อนจะหายไปและก่อตัวใหม่วนไป แต่ถ้ามันดูธรรมดาไปนะ งั้นต้องเจอกับเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่อย่าง เอส เอ็น สองศูนย์หนึ่งหก ไอ อี ที กันสักหน่อยแล้ว ว่ากันว่าระเบิดที่กินเวลานานกว่า แปดร้อย วัน หรือ สอง ปีกว่าๆ นักดาราศาสตร์ที่พบปรากฏการณ์นี้ก็ยังงงเป็นไก่ตาแตก เนื่องจากมันก่อตัวในดาราจักรแคระที่มีดาวไม่กี่ร้อยล้านดวงเท่านั้น นอกจากนี้ยังอยู่ห่างจากใจกลางของกาแล็กซี่ของตัวเองไกลโพ้นถึง ห้าหมื่นสี่พัน ปีแสง ดูยังไงก็ไม่น่าจะมีมวลมากพอที่จะทำให้มันขยายไซส์ จะมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ สองร้อย เท่า ส่วนการระเบิดรุนแรงทะลุอวกาศที่เห็นนั้น สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการชนกันของสะเก็ดตอนระเบิดตุ้มออกมา จึงกินเวลานานและสว่างกว่าปกติก็ได้ ดีนะที่โลกเราอยู่ไกลไม่อย่างนั้น อาจจะโดนพัดกระเด็นไปไหนตอนไหนแน่ๆเลย เอส เอ็น สองศูนย์ศูนย์หก จี วาย การเกิดซูเปอร์โนวาในแต่ละครั้งหมายถึงการจบชีวิตดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง เพื่อก่อตัวเป็นดาวดวงใหม่ แต่ไม่มีดาวดวงไหนที่ระเบิดจนเกิดแสงสว่างมากที่สุดเท่ากับ เอส เอ็น สองศูนย์ศูนย์หก จี วาย อีกแล้ว โดยเกิดภายในกาแล็กซี่ เอ็น จี ซี หนึ่งสองหกศูนย์ ที่ห่างจากเราไปถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปีแสง ว่ากันว่ารุนแรงกว่าซูเปอร์โนวาปกติ หนึ่งร้อย เท่า นักดาราศาสตร์ที่ตรวจพบคาดว่าสาเหตุที่เกิดการระเบิดระเบ้อได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ดาวฤกษ์ที่บึมตัวเองจะต้องมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าขึ้นไป แม้จะเป็นดาวดวงแรกๆที่เกิดในจักรวาลก็ไม่น่าจะมีมวลสูงและทำลายตัวเองจนสะเทือนไปทั้งอวกาศแบบนี้ได้เลยแต่ก็มีอีกข้อสันนิษฐานกล่าวเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นดาวแคระขาวที่ระเบิดท่ามกลางไฮโดรเจนจึงทำให้รุนแรงและสว่างเปรี้ยงป้างกว่าปกติไม่ว่าจะเป็นแบบไหนดีแล้วล่ะที่ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่อย่างนั้นป่านนี้โลกเราอาจจะเหลือแต่ชื่อแล้วก็ได้ แรงดึงดูดลึกลับแม้วงการดาราศาสตร์จะพัฒนาไปมากแค่ไหนก็ยังมีเรื่องราวที่เป็นปริศนารอการพิสูจน์อยู่มากมายรวมถึงแรงดึงดูดลึกลับนี้ด้วยแม้ในอวกาศจะมีอยู่เกือบทุกที่แต่เจ้านี่พิเศษกว่าคนอื่นเนื่องจากไม่มีใครสามารถระบุได้ว่ามันอยู่ตรงไหนรู้แค่ว่ามีตัวตนอยู่เท่านั้นปิดบังหน้าตากันสุดๆแรงดึงดูดนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขณะที่นักดาราศาสตร์กำลังทำแผนที่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลโดยเขาสังเกตเห็นเป็นแสงเล็กๆกำลังเคลื่อนตัวไปทางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมากกว่าปกติด้วยความเร็วประมาณ หกร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีและเชื่อว่าต้องเป็นแรงดึงดูดจากที่ไหนสักแห่งแน่ๆสุดท้ายเราก็พบว่ามีกาแล็กซี่ขนาดใหญ่อยู่บริเวณดังกล่าวมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ หนึ่งพัน ล้านล้านเท่าซึ่งมากพอที่จะดูดกาแล็กซี่นับพันให้มากระจุกรวมกันเลยแม้จะเป็นเรื่องน่ายินดีที่เจอแต่ถ้าโดนดูดเข้าไปพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนั่นก็ยังเป็นปริศนาที่ยังต้องหาคำตอบกันต่อไป เนบิวลาตาแมว บนอวกาศนี่มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์พวกเราไม่หยุดหย่อนจริงๆจากการส่องกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลโดยมีลักษณะคล้ายลูกตาแมวล้อมรอบด้วยวงแหวนกว่า สิบเอ็ด ชั้นซึ่งถ้ามองเผินๆก็ดูแทบจะไม่ต่างอะไรกับเนบิวลาอื่นๆแต่สิ่งที่ต้องทำให้นักดาราศาสตร์ต้องกลับไปมองให้ชัวร์อีกครั้งนั่นก็คือดวงตาลึกลับที่อยู่ตรงศูนย์กลางพวกเขาคาดว่าน่าจะเป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้จะกลายเป็นดาวแคระขาวในอีกไม่ช้ามีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ห้าเท่าแสงสว่างกว่า หนึ่งหมื่น เท่าจึงต้องศึกษาด้วยเครื่องสเปกโตรสโคปและตรวจสอบสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งต่างจากเนบิวลาอื่นๆอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้โครงสร้างที่ทับซ้อนกันของมันพวกเขาคาดว่าอาจเกิดจากการผลักวัตถุออกจากศูนย์กลางก็ได้แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ยังไม่ได้รับการฟันธงว่าจริงเท็จยังไงอยู่ดีนี่สินะที่เรียกว่าสวยและลึกลับของจริง แมกเนตา จัดว่าเป็นดาวนิวตรอนที่มีพลังสนามแม่เหล็กตัวแม่ที่แท้จริงเพราะรุนแรงกว่าเพื่อนๆของมันถึง หนึ่งพัน เท่าและบนโลกเราถึง หนึ่งพัน ล้านล้านเท่าทั้งๆที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรและใช้เวลาหมุนรอบตัวเองรอบละไม่ถึงหนึ่งวินาทีเท่านั้นเอาเป็นว่าแค่ยังไม่ทันหายใจเข้าเต็มปอดดีแมกเนตาก็หมุนไปหลายรอบแล้วแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่ความหนาแน่นของนางกลับสูงเวอร์ถ้าขุดแมกเนตาออกมาเพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็จะมีน้ำหนักถึง หนึ่งพัน ล้านตันเข้าไปแล้วโอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเราจะยกหินขนาดช้อนโต๊ะไม่ขึ้น และอาจจะปวดเมื่อยไปสามวันเจ็ดวันเลยก็ได้ ยังไงก็อย่าไปลองดีเข้าล่ะ ว่ากันว่าขนาดเข้าใกล้ในระยะประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร พลังของมันก็สามารถทำลายระบบประสาท และเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของเราจนเอ๋อเหลอได้แล้ว ถ้าจะดุขนาดนี้ งั้นเราขอดูห่างๆ อย่างห่วงๆแล้วกัน หลุมดำชนดาวนิวตรอน นี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่นักดาราศาสตร์ต้องตะลึง เมื่อมีการค้นพบคลื่นแรงโน้มถ่วงที่มีความหนาแน่นสูงปริศนา ที่ทำให้เกิดขึ้นกระเพื่อมไปในปริภูมิเวลาในอวกาศ จึงเกิดเป็นรอยย่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถึงจะไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร แต่พวกเขาเชื่อว่าอาจเกิดจากการที่หลุมดำปะทะกับดาวนิวตรอน ก่อนจะกลืนกินดาวผู้น่าสงสารเข้าไป ส่วนสถานที่เกิดเหตุคาดว่าน่าจะอยู่ห่างจากโลกเราไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านปีแสง ถึงเครื่องมือจะตรวจจับได้เพียงน้อยนิด และอาจมีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาด พวกเขาก็ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากอยู่ดี แม้จะยังไม่มีการ confirm ว่าชัวร์แค่ไหน หากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงๆ บอกเลยว่าสะเทือนวงการดาราศาสตร์แน่ๆ เพราะมันอาจทำให้ปล่อยวัสดุนิวเคลียร์ เช่นทองคำ แพลตินัม รวมไปถึงคลื่นต่างๆออกมาด้วย แต่ถ้าใครกำลังเตรียมตัวรอของดีจากอวกาศอยู่ ขอบอกว่ายาก เนื่องจากจะลอยตุ๊บป่องไปที่อื่นหมดแล้วนะสิ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ